สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผมก็ เอ่อที่ทำงานไม่มี โอ ที นะครับ เราก็จะมากินข้าว แวะซื้อข้าวกล่องมาครับ นี่คือแบบเรียวๆเลยนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องแต่งไม่ต้องอะไรกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นข้าว กล่องละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็จะมีเอ่อกะเพรามาให้ แล้วก็มีไข่ดาว มาให้แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็มีไข่ดาวให้แบบนี้นะครับ น่ากินไหมครับ เนาะ แล้วผมก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่ หมก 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 นะครับ มีหมกหน่อไม้มาด้วย ร้อนๆเลย เขาเพิ่งทำเสร็จมาเลยนะครับ อืม กลิ่นหอมมากๆเลยครับ มือเปื้อนหมดแล้ว แล้วก็มีช้อน มาเริ่มกินกันเลยครับ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะครับ อร่อยครับ ใส่น้ำปลานิดนึง วันนี้รู้สึกว่า ข้าวแม่ค้าจะ แข็งไปนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไร รสชาติกะเพราอร่อยเท่านั้นพอ กินหมกหน่อไม้ครับ น่าจะเป็นไก่นะครับเพื่อนๆ แซ่บ แต่ว่า หมกหน่อไม้เขาจะ กลิ่นปลาร้าจะแรงนิดนึง แต่รสชาติอร่อยดีครับ มาข้าวกินพร้อมกันครับ เวลาที่เรากินกันอยู่ตอนนี้เป็นเวลา ตีสี่ครึ่งนะครับ ข้าวกล่องละยี่สิบห้าบาท หมกหน่อไม้ยี่สิบบาท มื้อนี้เราเสียเงินไปแค่ สี่สิบห้าบาทเองนะครับ เศรษฐกิจแบบนี้ประหยัดได้ประหยัดนะครับ ถ้ากินเปล่าๆไม่ได้นะครับ หมกหน่อไม้ ต้องกินกับข้าว เพราะว่ารสชาติมันจะออกเค็มนิดนึง แล้วก็ ผัดกะเพรากับไข่เจียวคู่กัน คำเมื่อกี้ให้คุณผู้ชมที่รับชมไปด้วยกันเลยนะครับ มอบคำใหญ่ๆโตๆให้เลยนะครับ เรื่องนี้ ที่แผนกไม่มีโอทีนะครับ อาทิตย์หนึ่งเราก็จะได้ทำประมาณสามวัน แต่ไม่เป็นไรครับ อีกสามวันที่เหลือ ที่ผมได้ออกโอทีมา ผมจะมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆผมก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ใหญ่ๆโตๆ อีกคำสุดท้ายแล้วครับ อยากให้อร่อยไปด้วยกัน แซ่บไปด้วยกัน จะล้นปากหรือเปล่าครับเพื่อนๆ คำนี้ให้คุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อันนี้ผมก็ กินอิ่มแล้วนะครับ หมดทุกอย่าง ครับกินอิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ถือโอกาสลากันไป ก่อนนะคะผมแล้วมาพบกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายฝากรับชมฝากติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ ชายเอด้วยนะครับบ๊ายบายครับ